สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช้อป วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันค่ะ นี่ ในนี้ในครกก็จะมีกระเทียม น้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็ตำ ตำให้ละเอียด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 นะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่ อะไรเนี่ย มะเขือเทศกับถั่วฝักยาว ใส่เลย จุ๊บจุ๊บ แล้วเราก็คลุกคลุกคลุก ตำให้แตกนิดหน่อย
ให้พอคลุกคลิก
พอให้แตก ให้ถั่วแตก ให้น้ำมะเขือเทศออก นี่นะคะ ก็จะพอแตกนิดหน่อยอย่างนี้ แตกยังอ่ะ อีกหน่อยนึง นี่น้ำมะเขือเทศก็เริ่มออกแล้ว เริ่มมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ใส่หมดเลย
ฮะ
เพราะเราชอบเปรี้ยว แล้วเราก็จะมาใส่น้ำปลาร้า เพราะวันนี้เราจะตำส้มตำปลาร้า แล้วอีกหนึ่ง
อืม
นัวกันไปเลย
กลิ่นแบบนัวมาก
แต่วันนี้เราไม่มีปูนะ ไม่มีปู เหมือนตำถั่วเลยอะหอมละ
อืมหอมมาก
ไปเอาช้อนชิมก่อน อ่ะ ชิมแล้วนะคะ โอเค อร่อย แต่ว่าวันนี้เราจะตำ2ครั้ง เพราะว่าครกเรา
ของเรา
ไม่พอ
มันเล็ก
มันเล็กไป แล้วก็ตักแบ่งใส่จานใส่ชามก่อน 1รอบ แล้วเหลือน้ำในนี้ไว้ แล้วเราก็ เอาพระเอกเราใส่ได้เลย ชึบ ชึบ อีกหน่อย คลุกรอบที่1
อื้อหือ
หอมมาก นี่ ค่ะเราก็จะมาเท รอบที่หนึ่ง นี่รอบที่หนึ่ง มาแล้วเราก็จะมาตามรอบที่สอง รอบที่สองนะคะใส่น้ำที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ แล้วก็ใส่พระเอกเราเหมือนเดิม
หอมมากเลยอ่ะ
นี่ เน้นๆหนึ่งลูกกับแครอทอีกหนึ่งลูก มะละกอหนึ่งลูกแครอทหนึ่งลูก ได้เยอะมาก นี่ตาม เลยนะ โอเค เทใส่ถาด อุ้ยต้องตักเอาเนาะเดี๋ยวจะ
อืมเดี๋ยวจะหก อุ้ยหอมมาก
นี่
อืม
เดี๋ยวต้องเอาให้หมด สุดยอดเลยอะ